ประเทศไทยนับว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ภัยพิบัติในหลายรูปแบบ ทั้งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและฝีมือของมนุษย์ นำมาซึ่งความสูญเสียที่มิอาจประเมินค่าได้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มหาอุทกภัยได้สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยอย่างมหาศาล เส้นทางสัญจรถูกตัดขาด น้ำท่วมขัง ยากลำบากต่อการอพยพ และขาดการเตรียมพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติ ทำให้พี่น้องประชาชนต่างรอคอยความช่วยเหลือ และจากประสบการณ์ครั้งนั้น จะเป็นบทเรียนสำคัญให้เราลุกขึ้นต่อสู้ และเตรียมพร้อมรับมือแก้ไขสถานการณ์ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อีกไม่นาน จุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ กำลังจะเกิดขึ้น เพราะวันนี้กรุงเทพมหานครและหน่วยงานภาคี ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน จะร่วมกันแก้ไขปัญหาการเดินทางในภาวะภัยพิบัติ พร้อมทั้งร่วมกันกำหนดแนวทาง การบริหารจัดการ และวางแผนการเดินทางในยามที่เกิดภัยพิบัติขึ้นในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล เพื่อการสัญจรที่ปลอดภัย บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทยได้อย่างทั่วถึง มาร่วมมือกันผนึกความคิด ผนึกกำลัง ฝ่าฟันวิกฤตภาวะภัยพิบัติอย่างปลอดภัย